มันก็จะดูวุ่นวายหน่อยนะ พอดี เดี๋ยวก่อน สวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนนะ ได้ยินเสียงครูก๊อบเนาะ ชัดเจนเนาะ ถ้าใครผ่านเข้ามานะครับ ก็แวะมาดูกันเนาะ ดูได้ดูได้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอดู ตั้งค่านิดนึง โอเคครับ กลับมา <coughs> คือ วันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบ อันนี้คือทดสอบนะครูก๊อบทดสอบไลฟ์ก็คือ เครื่องมันมีปัญหา แล้วครูก๊อบก็เลยเอาเครื่องไปลงมาใหม่ นะครับ ไปลงโปรแกรมอะไรไป set up มาใหม่เรียบร้อยปั๊บ ปรากฏว่าต้องตั้งค่าใหม่หมดเลยนะครับ ค่าอะไรที่ครูก๊อบเคยทำเอาไว้เคยไลฟ์เคยอัดวิดีโออะไร คือมันต้องตั้งใหม่หมดเลย ตัวที่เหลืออยู่มันคือตัว Data ตัวข้อมูลมันอยู่จริง แต่ว่า ไอ้ค่า setup ของแบบตัวไลฟ์ตัว OBS อะไรเงี้ยหายหมด ครูก๊อบต้องมานั่งตั้งค่าก็เลย ทดสอบอะไรใหม่หมดเลย <laughs> มันก็จะงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติแล้วครูก๊อบจะตั้งค่าทีเดียวแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาไลฟ์วิชาการอะไรนะ วันนี้มาทดสอบไลฟ์แล้วก็มาขายของนะครับ บอกตามตรงมาขายของ เผื่อใครขี้เกียจดูจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้นะครับ ตอนนี้ครูก๊อบมีคอร์สนะครับโปรโมชั่นอยู่นะโปรโมชั่นอยู่ เป็นคอร์สอันนี้นะครับ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ ใครที่จะเข้าไปดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูก๊อบขอซูมหน้าจอแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เปิดเอาไว้เนาะ เปิดแป๊บหนึ่ง โอเค ใครที่จะเข้ามาดูตัวคอร์สออนไลน์ตัวนี้นะ ก็เข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ matholdschool.com นะครับ ขออนุญาตขายคอร์ส ไปด้วยแล้วก็ทดสอบระบบไปด้วย <laughs> เข้ามาที่เว็บไซต์ matholdschool.com นะครับ แล้วน้องๆกด enter นะ มันก็จะมาที่หน้านี้แหละนะหน้าเว็บไซต์ของครูก๊อบเนี่ย ลงมาตรงเนี้ย เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมี โปรโมชั่นนะ ด้านล่างก็จะเป็นคอร์สออนไลน์อะไรตามปกติเลย ตอนนี้นะครูก็มีคอร์สออนไลน์สำหรับใครที่อยากสมัครแบบยกแพ็ค ยกแพ็คคืออะไร ยกแพ็คก็คือทั้งหมด 12 คอร์สเรียนอันเนี้ยนะครับ 12 คอร์สเรียนที่เห็นอยู่เป็นคอร์สปกติตัวนี้นะ มีคอร์สอะไรบ้าง คอร์สแยกตัวประกอบ 8 แบบ เรื่องเซต เรื่องตรรกศาสตร์ จำนวนจริง Expo Log ตรีโกณมิติ A ตรีโกณมิติ B เวกเตอร์ จำนวนเชิงซ้อน ลำดับอนุกรม แคลคูลัส AB ใครที่อยากจะเรียนตัวไหนยังไงเนี่ยนะครับ อุ้ย โทษครับ คือปกติเนี่ยครูก๊อบจะขายตัวนี้อยู่ที่ราคา 490 บาท ใช่ไหม แต่ตอนนี้ครูก๊อบมีโปรโมชั่นนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ลดราคาปกติถ้ารวมทั้งหมดมัน 5,880 ครูก๊อบจะลดเหลือแค่ 2,950 บาทนะครับ แค่นี้ 2,950 บาท สามารถที่จะเอาไปหมดนี่เลย แล้วก็แถมนะแถมอีก 15 คอร์สที่เป็นคอร์สแอดมิชชั่นก็คือเฉลยแนวข้อสอบเก่านะฮะพวกแนวข้อสอบเก่าที่ปี 54 ปีอะไรต่างๆอะเนาะมีทั้ง PAT มีทั้ง onet นะครับครูก๊อบก็รวบเข้ามา ซึ่งได้ให้รายละเอียดเอาไว้แล้ว ในคลิปที่แล้วนะครับ ไปดูที่หน้าช่องครูก๊อบนะไปดูที่หน้าช่อง YouTube ครูก๊อบจะมีวิดีโออธิบายไว้แล้วว่ามีอะไรบ้าง โอเคไหม อ่ะพอได้อยู่เนาะพอได้นี้อยู่เนาะ โอเค ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยที่ครูก๊อบเข้ามานั่งทดสอบระบบแล้วก็ไลฟ์ตัวนี้ครูก๊อบก็จะมีอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะโปรซ้อนโปรแต่ว่าโปรนี้ครูก๊อบไม่ได้บอกทางช่องทางอื่นนะครูก๊อบมาเล่าให้ฟังบน YouTube เฉยๆนะครับคือมันมีน้องบางคนที่ถามเข้ามาว่าแบบ ไอแพ็ค 2,950 เนี่ยเขาก็อยากได้ เขาก็อยากเรียนนี่แหละมันเป็นแพ็คครึ่งราคาแล้วก็ได้ของแถมเป็นคอร์ส แนวข้อสอบด้วยแต่เขาบอกว่า ถ้าเขาสมัครคอร์สเดียวอ่ะ มันได้ครึ่งราคาด้วยไหม <laughs> นะก็แบบถ้าสมัครคอร์สเดียวมันได้ครึ่งราคาด้วยไหมก็คือปกติมันคอร์สละ490นะเนี่ยคอร์สละ490ครูก๊อบก็เลยมาแค่ คิดว่ามันอาจจะมีน้องๆหลายๆคนที่ยังลังเลอยู่ก็คือแบบอยากได้แค่บางเรื่องนะครับอยากได้แค่บางเรื่องแล้วก็กำลังลังเลอยู่ครูก๊อบก็เลยจะมาประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยนะครับว่าตอนนี้นะครับตอนนี้นะ ตอนนี้วันที่เท่าไหร่ตอนนี้วันที่8นะครับ8ถึง15มั้ง นะใครที่อยากได้คอร์สเรียนตัวนี้ในแบบครึ่งราคา ในแบบครึ่งราคาครูก๊อบให้ราคานี้เลยนะให้ราคานี้เลยก็คือ คอร์สละ250โอเคไหมคอร์สละ250นะฮะให้ไปตัวนี้เลยไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะ ให้เป็น คือใครที่จะเรียนคอร์สเดียวก็ได้ ก็เลือกไปนะครับจะเอาเรื่องเซตเรื่องตรรกศาสตร์เรื่องอะไรก็ได้นะครับก็เลือกไป แล้วก็แค่ราคา250 บาท นะครับในช่วงนี้เนาะ ลองดูนะครับใครสนใจก็ทักตัวนี้เข้ามา แต่ว่าไม่ได้มีของแถมอะไรเนาะไม่ได้มีของแถมเพราะว่าถ้าจะเป็นพวก คอร์สแบบเซตใหญ่ตรงนั้นที่เป็นของแถมขออนุญาตเก็บเอาไว้ให้คนที่ลงเป็นแพ็คละกันนะครับเป็นแพ็คคือมันก็ครึ่งราคาเหมือนกันนึกออกไหมมันก็ประมาณเอานะไม่ได้เป๊ะๆนะประมาณ ก็ลด 50% เหมือนกันนี่แหละ เพียงแต่ว่า อันนี้เราอยากได้ส่วนลดมากกว่า เราก็สละของแถมแล้วก็ลงทีละคอร์สนะแต่ก็มีระยะเวลาการซื้อคอร์สการสมัครนะครับ ตามที่แจ้งไปแล้ว โอเคเนาะหรือสงสัยยังไงก็ทักไลน์มา ทักไลน์เข้ามาสอบถามกับครูก๊อบได้นะครับ ว่าคอร์สไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ มีโปรอะไรบ้าง เพราะว่าโปรอันนี้ครูก๊อบเพิ่งคิดว่า ถ้าทำตัวนี้ออกมา มันน่าจะดีกว่า1ฟรี1นะครูก๊อบก็คิดน่าจะดีกว่า1ฟรี1เพราะอะไร1ฟรี1ก็คือน้องๆก็ยังต้องซื้อคอร์สในราคา 490 ก็คือเราต้องจ่าย 490 ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดครูก๊อบทำเป็นคอร์สครึ่งราคาเงี้ย น้องๆก็จ่ายแค่ 250 ก็ได้คอร์สที่อยากเรียนไปก่อนเลย โดยเฉพาะช่วงนี้มันใกล้เปิดเทอมแล้วใช่ไหม ใกล้ๆเปิดเทอมเนี่ยน้องๆอาจจะแบบอยากเรียนล่วงหน้าในบางคอร์สนะครับก็เป็นคอร์สออนไลน์นะอย่างม.4 ก็เรียนอะไรม.4 ก็เรียนเรื่องเวกเตอร์ไม่ใช่เรื่องเวกเตอร์เรียนเรื่องเซต นะม.4 ก็เรียนเรื่องเซตน้องๆก็ เอาเรื่องเซตไปดูก่อนเนี่ยก็เอาเรื่องเซตไปนะครับหรือม.5 ม.5 เรียนอะไรม.5 เรียนตรีโกณน้องๆก็เอาตรีโกณไปก่อนอย่างเงี้ยม.6 ก็อาจจะเรียนแคลคูลัสนะครับแคลคูลัสหรืออาจจะเรียนสถิติหรือความน่าจะเป็นซึ่งครูก๊อบยังไม่ได้ทำนะกำลังทำทยอยทำเรื่อยๆอ่ะนะครับแต่ว่าไม่ต้องรอครูก๊อบนะ <laughs> ถ้าเจอคอร์สเรียนอะไรดีๆแล้วราคาดีๆโปรโมชั่นดีๆก็หาคอร์สเรียนที่เหมาะกับตัวเองไปก่อนเลยนะไม่ต้องรอครูก๊อบเพราะว่าไอ้คำว่าเดี๋ยวก่อนของครูก๊อบเนี่ยเป็นปีนะฮะ บางคนนี่ครูก๊อบบอกว่าเป็นปีแล้วครูก๊อบจะทำเรื่องฟังก์ชันครูก๊อบจะทำเรื่องเมทริกซ์ยังไม่ได้ทำ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆคิดแล้วกันว่าจะเอาคอร์สไหนอะไรยังไงบ้างนะครับครูก๊อบก็ลงมาให้ได้ประมาณนี้อยากให้ทุกคนได้เรียนแหละนะใครสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามนะสอบถามว่าคอร์ส250นะครับ สนใจคอร์ส250เรื่องอะไรเรื่องไหนนะครับหรือจะซื้อเป็น2คอร์สอย่างนี้ก็ได้2คอร์สก็500อย่างเงี้ยนะครับ3คอร์ส4คอร์สได้หมดแต่แนะนำเลยว่าถ้าใครที่มี plan ว่าจะซื้อทั้งหมดนี้อยู่แล้วอ่ะให้ซื้อยกแพ็คตอนนี้จะได้เอาคอร์สที่สอบเข้ามหาลัยไปเรียนด้วย เพราะว่าอะไรคอร์สพวกนี้มันไม่หมดอายุนะครับครูก๊อบไม่ได้ให้มันหมดอายุครูก๊อบวางไว้บน YouTube แบบซ่อนไว้ใครที่ซื้อคอร์สครูก๊อบครูก๊อบก็ส่งลิงก์ให้ก็ส่งอีเมลให้ได้ทั้งไฟล์ PDF ได้ทั้งลิงก์จัดลำดับคอนเนื้อหาว่าไปเรียนอะไรก่อนอะไรหลังก็จัดเอาแล้วการที่มันอยู่บน YouTube น้องๆจะเรียนแบบ speed ก็ได้น้องๆจะเรียนแบบ slow ก็ได้น้องจะคอมเมนต์ถามก็ได้นะครับพูดคุยกันได้หรือจะแคปมาถามใน LINE ครูก๊อบก็ได้ โอเคไหมส่วนใครที่สนใจคอร์สเรียนตรงนี้จริงๆก็ทัก LINE เข้ามาครูก๊อบขายทางเดียวนะขายทาง LINE ไม่มีทางอื่น นะครับขายทาง LINE ก็ทัก LINE เข้ามาที่ LINE @orp8971k โอ้ย LINE ครูก๊อบกระจายอยู่เยอะแยะใครไม่รู้ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นะนี่ในเว็บไซต์นี้ก็จะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนเนี่ยข้างบนเนี่ยเพิ่มเพื่อนเนี่ยคลิกเข้าไปก็จะเป็น QR code เห็นไหมคลิกเข้าไปก็เป็น QR code ก็ add ไลน์ตัวนี้ขึ้นมา ก็จะขึ้นชื่อครูก๊อบทักเข้ามาในไลน์ก่อนก็ได้ ถ้าทักเข้ามาแล้วไม่ถูกใจไม่อะไร ไม่ซื้อคอร์สก็ไม่ได้ว่าอะไร มันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ก็ลองดูโอเคไหม เดี๋ยวครูก๊อบเข้าไปดูรายละเอียดให้อันนึงแล้วกันนะครับ อยากดูอันไหนอ่ะ เราอยากดูอันไหนอ่ะ อยากดูคอร์สเรียนออนไลน์ ตัวไหนดี สมมุติว่าไปดูตัวเซตไหมเซตนะครับ น้องๆสนใจเซตใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ ในหน้ารวมคอร์สหน้านี้นะ คลิกเข้ามา มันก็จะเป็นคอร์สทีละอันทีละอัน อันนี้จะเป็น description หมดเลย น้องๆคลิกเข้ามาก็เข้าไปดูได้เลย อย่างสมมุติครูก๊อบอยากดูอะไรเรื่องเซตก็คลิกไปที่เรื่องเซตเห็นไหม ก็คลิกไป ในนี้ก็จะอธิบายนะครับ ด้านล่างก็จะมีคำอธิบายเรื่องเซตดูเพิ่มเติม นะสอนอะไรบ้างเรื่องเซตมาดูเนื้อหาที่ครูก๊อบสอนไว้ในคอร์สเรียนนะครับ ก็จะมีเรื่องความหมายของเซต ที่เท่ากันเซตแล้วก็เซตที่เท่ากัน การเขียนเซตเขียนพวกที่มันมีปีกกาอะไรพวกนี้เนาะการเขียนปีกกาการเขียนลูกน้ำเขียนยังไง เมื่อไหร่จะนับจำนวนสมาชิก1อัน นะฮะ ชนิดของเซตมีอะไรบ้างก็เซตว่างนะครับเซตว่างเอกภพสัมพัทธ์เซตอนันต์เซตจำกัดก็ค่อยๆอธิบาย อันนี้เป็นสอนละเอียดเลย ใครไม่เคยมีพื้นฐานก็เรียนได้นะครับ ส่วนเรื่องสับเซตก็ ประยุกต์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งสับเซตก็คือเซตย่อยนั่นเองนะครับ ก็คือเอาเซตเอาสมาชิกของเซตแต่ละตัวมาเขียนเป็นสับเซตต้องลองเรียนดูนะครับ ช่วงนี้นะใครกำลังใกล้ๆเปิดเทอมแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอยากขยันขึ้นมาแล้ว คือเพิ่งตื่นแหละ <laughs> เพิ่งตื่นจากความสนุกสนานช่วงปิดเทอมแล้วแบบอยากขยันขึ้นมาแล้วอยากจะรู้ล่วงหน้าเรียนล่วงหน้าก็เข้ามาดูมาเรียนเซตนะครับแบบละเอียดกันตรงนี้ power set นะครับหายังไงแผนภาพเวนคืออะไร การดำเนินการระหว่างเซตคืออะไร union intersection complement เนี่ยพวกนี้ครับต้องรู้นะ พวกนี้ออกข้อสอบทั้งคณิต1คณิต2นะครับ แล้วก็สมบัติของการดำเนินการมีอะไรบ้าง สุดท้ายคือการหาจำนวนสมาชิกนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะ เวลาเขาออกข้อสอบไอ้เจ้าคณิตประยุกต์1คณิตประยุกต์2เนี่ยเขาออกตรงนี้ทุกครั้ง ทุกครั้งนะครับ การหาจำนวนสมาชิก นี่ก็เป็นแบบรายละเอียดนะ ถ้าน้องๆคลิกเข้ามาดูนะ ก็จะเห็นรายละเอียดคอร์สเรียนนะครับ ตรงแถวๆนี้ทุกคอร์สคลิกเข้ามาดูได้หมดเลย นะอ่ะครูก๊อบย้อนกลับไปหน่อย <coughs> ไปหน้าเมื่อกี้นิดนึง นี่นะครับ ใครอยากรู้เรื่องไหนอ่ะอย่างสมมุติบางคนบอกว่า อยากเรียนเรื่องการแก้สมการ แล้วก็การแก้อสมการ แล้วก็ค่าสัมบูรณ์ มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในเรื่องจำนวนจริง จำนวนจริงม.4 น้องๆก็ไปคลิกตรงจำนวนจริงม.4 ก็เข้ามาดู เรื่องจำนวนจริงเนี่ย <laughs> ครูก๊อบจะบอกเลยนะ เรื่องจำนวนจริงนี่ ใครเรียนเรื่องนี้นะโคตรคุ้ม <laughs> คุ้มค่านะไม่ใช่คุ้มคลั่ง คุ้มค่านะ คือครูก๊อบใส่โจทย์ไว้เยอะมากแล้ว เพราะว่า แนวเขาเรียกอะไรอ่ะแนวแบบฝึกหัดมันมีหลากหลายอ่ะนะครับครูก๊อบก็กลัวมันจะไม่ครอบคลุมใช่ไหมก็เลยใส่แบบฝึกหัดให้ค่อนข้างเยอะนิดนึงแล้วก็ทำให้ดูทุกข้อละเอียดมากเราลงมาดูตรงนี้สิ ลองมาดูรายละเอียดนี้สิน้องๆดูนี่ ในคอร์สจำนวนจริงเนี่ยนะครูก๊อบเขียนไว้นี่เห็นป่ะทั้งหมด 71 วิดีโอ นะ71 วิดีโอ ใช้เวลาเรียน 24 ชั่วโมงครึ่ง คือถ้าน้องๆเรียนแบบไม่หลับไม่นอน <laughs> คือ 1 วันกับอีกครึ่งชั่วโมง <laughs> เรียนแบบไม่หลับไม่นอน ซึ่งมันไม่ดีใช่ไหม มันต้องเรียนก่อนที่เราจะไปสอบเนาะ เก็บค่อยๆเก็บเนื้อหา เนื้อหามันเยอะนะจำนวนจริงเนื้อหามันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ต้องซื้อแล้วค่อยๆเรียนนะฮะแล้วก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งต้องให้เวลากับการเรียนนะ คือน้องๆอาจจะบอกว่าโอ้71วิดีโอเอง 24 ชั่วโมงเองของคนอื่นเป็น100ชั่วโมงหรืออะไรที่ไปเห็นมา ไม่รู้นะครูครับไม่รู้นะ100ชั่วโมงก็ มันก็เยอะนะ มันก็ต้องใช้เวลาเรียนเยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นครูก๊อบแพ็คลงมาตรงเนี้ยให้มันเหลือ 24 ชั่วโมงนี่ถือว่าเยอะมากแล้ว คือถ้าจะเรียนให้หมดก็เหนื่อยมากแล้ว แต่ราคามันจะไม่แพงนะ ราคาคอร์สครูก๊อบจะอยู่ที่ประมาณหลัก 400-500 อย่างนี้ นะครับ ก็น่าจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าอ่ะลงมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้นี่น้องๆดูหัวข้อตรงนี้นี่ครูก๊อบแยกเป็นหัวข้อเอาไว้นี่เห็นไหม นะ คือบางทีอ่ะเราเข้ามาเราดูหัวข้อแล้วเราก็กระโดดไปเรียนหัวข้อนั้นเลยนะตั้งแต่แผนผังของจำนวนเห็นไหมคุณสมบัติของจำนวนมีอะไรการเท่ากันการบวก2ข้างการลบ2ข้าง การหารยาวพหุนามตัวแปรเดียว เขาสอนกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันต้องใช้ นะครับครูก๊อบก็สอนไว้ ทฤษฎีบทเศษเหลือ เป็นทฤษฎีที่เช็คว่าเศษเหลือเท่าไหร่โดยไม่ต้องตั้งหารมันประหยัดเวลา ทฤษฎีบทตัวประกอบนี่ครับการหารสังเคราะห์เราต้องเรียนกันใหม่ นะการหารสังเคราะห์นี่ในม.4 ต้องเรียนกันใหม่เพราะว่าม.3 เรียนแบบผ่านๆมันก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้องมาเริ่มเรียนกันใหม่ครูก๊อบก็ทำให้ดูอย่างละเอียดรับรองได้ว่าละเอียดยิ่งกว่าเอาเครื่องมาปั่น <laughs> นะครับ ทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะอธิบายตามนิยามของหนังสือเรียนเลยหนังสือเรียนพิมพ์มายังไงครูก๊อบแปลแล้วตำให้ละเอียดและอธิบายให้น้องๆฟังนะครับ การแก้สมการ พหุนามตัวแปรเดียวก็คือมี x ตัวเดียวก็คือพวก x กำลัง2ลบ 2x บวก5เท่ากับ0พวกนี้ กำลัง3ก็แก้ได้กำลัง4ก็แก้ได้ถ้าเราหารสังเคราะห์เป็นกำลัง5ก็แก้ได้นะครับการบวกลบคูณหารอันนี้หัวข้อใหม่นะ เจ้าเศษส่วนพหุนามเนี่ยนะครับมันเคยเป็นเนื้อหาอยู่ในม.ต้น แบบโหดๆเลยก็คืออะไร x ลบ1นะเดี๋ยวครูก๊อบเขียนให้ดูดีไหมเศษส่วนพหุนามคืออะไรบางคนนึกไม่ออกนะ เศษส่วนพหุนามมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะพวกสมมติ x บวก5อย่างนี้นะส่วนด้วย 2x ลบ1นะครับแล้วก็เท่ากับ 3x บวก2ส่วนด้วย x ลบ2เนี่ยและให้แก้ออกมาว่า x เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยเขาเรียกว่า ข้างบนเป็นพหุนามข้างล่างเป็นพหุนามแบบนี้เขาเรียกว่าเศษส่วนพหุนามนะเรื่องนี้ก็น่าสนใจคือมันไม่ยาก แต่มันก็ไม่ง่ายนะเศษส่วนพหุนามเนี่ยแล้วรู้ไหม การที่เราจะทำเรื่องสมการเรื่องสมการเรื่องแถวๆเนี้ยเรื่องแถวๆเนี้ย เราจะเก่งได้เราจะผ่านไปได้ก็ต่อเมื่อน้องๆแยกตัวประกอบแบบขั้นเทพ ต้องเก่งแยกตัวประกอบแบบมากๆนะถึงจะทำตรงนี้ได้ดีครูก๊อบถึงได้เอาคอร์สแยกตัวประกอบ8แบบมาขึ้นเป็นหัวข้อแรกสำหรับน้องๆที่ขึ้นม.4 ถ้าไม่รู้จะเรียนเรื่องอะไรไม่รู้จะเตรียมตัวยังไงขึ้นม.4 ให้เรียนแยกตัวประกอบเป็นอาวุธลับติดตัวไว้และเมื่อไปเจอเรื่องยากๆการแยกตัวประกอบมันจะพาเราหลุดรอดมาได้ทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นการแยกตัวประกอบอย่าเห็นว่าเป็นคอร์สกระจอกนะครับครูก๊อบทำไว้เข้มข้นมาก นะครับก็ลองดูนะซึ่งตอนนี้ครูก๊อบบอกแล้วนะโปรตอนนี้ครูก๊อบเหลือแค่250 บาทคือมันโคตรถูกอ่ะ <laughs> มันถูกมาก นะขายไปไม่รู้ครูก๊อบจะได้อะไร250 บาทครูก๊อบซื้ออุปกรณ์ทีนึงหลักพันหลักหมื่นขายคอร์สละ250 บาทน้องๆเรียนเอาคุ้มเถอะนะซื้อไปเรียนเอาคุ้มเลยอ่ะ ล่างๆก็คืออะไรอสมการการแก้อสมการพหุนามตัวแปรเดียวอสมการค่าสัมบูรณ์ ครูก็จะบอกนะว่า ไฮไลท์ที่มันยากมากๆของบทนี้มันคือเรื่องนี้2เรื่องสุดท้ายมันคือความยากมากๆคือการแก้สมการและอสมการค่าสัมบูรณ์เป็นเรื่องที่ ไม่รู้จะพูดยังไงเรียนทุกปีงงทุกปีมีน้องม.4 งงทุกปีงงไปจนถึงม.6 งงแบบไม่เข้าใจไปจนถึงสอบ alevel เลยมีคนงงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตั้งแต่ม.4 มันจะดีมากมันจะติดตัวเราไปจนม.6 จนไปทำข้อสอบ alevel เพราะมันไปใช้ในหลายเรื่องมากนะครับน้องๆการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์ นะฮะกูก็ไม่รู้จะยกเรื่องไหนขึ้นมามันเยอะมาก เอาเป็นว่าบทเรื่องนี้เรื่องจำนวนจริงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าใครเรียนตัวนี้คุ้ม นะครับต่อให้ไม่ได้เรียนกับครูก๊อฟก็ไปเรียนที่อื่นมาให้ได้ต้องเอาความรู้มาให้ได้เพราะเรื่องนี้เรียนเราได้ใช้นะครับเรื่องจำนวนจริงมันคุ้มมาก โอเคไหม เอาละนี่ก็คือเอาเข้ามาดูตัวอย่างคอร์สจริงๆไปดูในวิดีโอที่แล้วก็ได้นะครับวิดีโอที่แล้วก็ทำเอาไว้เยอะ เนาะ ก็ลองดู สนใจคอร์สไหนขึ้นม.5 แนะนำตรีโกณขึ้นม.6 แนะนำแคลคูลัสนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆกำลังทำตามมารออีกสักปีหนึ่งทันไหม <laughs> ไม่น่าทันนะครับโอเคนะสรุปนะตอนนี้นะครับใครที่จะเรียนแบบแยกคอร์สนะ อยากได้ราคาถูกลงหน่อยครูก๊อบให้ราคานี้นะพิเศษเฉพาะช่วงนี้นะประมาณ7วันนี้นะครับ7วันนี้ใครเห็นคลิปนี้แคปมาถามครูก๊อบได้เลย490จะเหลือแค่250ทักและสมัครได้เลยนะครับน้องๆครูก๊อบส่งเมลให้เข้าเรียนได้เลยมีไฟล์ PDF ทุกคอร์สนะครับ คอร์สไหนเรียนไม่เข้าใจยังไงแคปมาถามครูก๊อบขอให้เตรียมตัวให้ดีๆเตรียมพื้นฐานให้แน่นๆปึ๊กๆหน่อยนะครับน้องๆขึ้นม.4 ไม่เล่นแล้วนะ ไม่เหมือนม.ต้นนะ ขึ้นม.4 แบบไม่ทำเล่นๆแบบม.ต้นแล้วนะเข้าใจป่ะนะ อย่าไปแบบทำซีซัวเล่นๆนะ เกรดจะตกเอาง่ายๆนะครับ มีอะไรถามก็ถามเข้ามาได้นะอันนี้ครูก๊อบ ไม่ได้คือ บางคนอาจจะเห็นหน้าจอที่ครูก๊อบเปิดอยู่ตอนนี้ไม่เป็นไรเนาะ ก็ครูก๊อบก็มาทดสอบระบบด้วยว่ามันได้ยินไหมชัดไหมอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเพิ่งจะ เขาเรียกอะไรลงโปรแกรมใหม่นะการตั้งค่าอะไรมันก็หายหมดเลยในประมาณนี้ นี่อะไรเนี่ยข้อผิดพลาดต้องเปลี่ยนความละเอียดวิดีโออะไรไม่รู้ <laughs> ก็เดี๋ยวครูก๊อบจะค่อยๆตั้งค่าแล้วก็จะค่อยๆ set up เนื้อหานะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วครูก๊อบจะได้มาไลฟ์ให้ทุกคนดูเนื้อหาในช่วงเปิดเทอมนะกำลัง plan ว่าเดี๋ยวจะมานั่งรีวิวเนื้อหาจริงๆก็มีติวเตอร์หลายๆคนเขาก็ทำเนาะอยู่บนอินเทอร์เน็ตอยู่บน YouTube ก็มีหลายๆคนน้องๆเจอของคนไหนเรียนรู้เรื่องนะจับเขาไว้ให้มั่นเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้หมายความว่าให้ไปจับจริงๆเนาะก็คือติดตามเขาไว้กดติดตามเขาไว้นะครับอันนี้เปิดกว้างนะครูก๊อบไม่ได้ซีเรียสนะน้องๆจะเรียนกับใครก็ได้ให้รู้เรื่องให้เข้าใจนะครับพยายามเรียนให้เข้าใจตั้งแต่ม.4 เป็นห่วงม.4 นะครับครูก๊อบเป็นห่วงม.4 ว่าเรียนแล้วจะเข้าใจไหมจะรู้เรื่องไหมโอเคนะอ่ะก็สรุปนะ มาฝากคอร์สไว้ให้ว่าสมัครในช่วงนี้นะครับ8 ถึง 15 พฤษภาคมเลยไปแล้วก็จะกลับเป็นราคา 490 บาท แต่สมัครช่วงนี้ 250 บาท ดูคลิปจบปั๊บ ดูไลฟ์จบปั๊บ สมัครได้เลยนะครับ ทักออนไลน์มาเลยนะ ทักไลน์ @orp8971k นะ ใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เข้าไปที่เว็บไซต์ครูก๊อบนี่ครับ ชื่อข้างบนนี้ matholdschool.com เข้าไปที่เว็บนี้ มีเพิ่มเพื่อน แอดไลน์เข้ามาพูดคุย สอบถามได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ น่าจะทดสอบประมาณนี้พอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา ไลฟ์อีก น่าจะประมาณสัปดาห์หน้า เดี๋ยวจะเริ่ม มันใกล้เปิดเทอมแล้ว น่าจะเริ่มเซตระบบแล้ว โอเคเนาะ ใครยังไม่ตื่นตื่นซะนะกำลังจะเปิดเทอมแล้วนะกำลังจะเปิดเทอมแล้ว ไฟลนแล้วครับ ตื่นซะ ตื่นซะ รีบเตรียมตัวนะอะไรที่คนอื่นเขาเรียนกันไปเยอะแล้วนะครับ น้องๆรู้เปล่า คนอื่นเขาเรียนกันไปเยอะมาก นะก็พยายามตามให้ทันละกัน โอเคครับสำหรับไลฟ์นี้ก็คงประมาณนี้ก่อนนะขอบคุณใครที่แวะเข้ามาดูทั้งดูตอนไลฟ์แล้วก็ดูย้อนหลังนะครับ อย่าลืมทักเข้ามาเอาคอร์สไปนะ 250 นะ แนะนำจริงๆ แนะนำด้วยใจเลยขายไม่ได้กำไรอยู่แล้วนะครับ ขายเอามัน <laughs> โอเคไหมเนาะเจอกันนะครับ เจอกันในคอร์สเรียน สวัสดีครับ จะปิดยังปิดไม่ถูกเลย